ก็ไม่รู้ว่าสาวๆจะว่ายังไงนะเพราะฉะนั้นอ่ะตัดสินใจกันเลยแล้วกัน ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ดับไป28เหลือ2คน เอาละฮะ
เหลือ2 คนพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
โอเคนั่นแปลว่าหนุ่มโสดโชคดีคุณไม่ต้องดับไฟใครเลยแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมจะคุยกับสาวๆที่ดับไฟกันก่อนยังไงชูครีม
คือหนูอะเวลาขับรถ <laughs> ชอบด่ามอเตอร์ไซค์ ขับอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยกับแม่ตลอดแม่อยู่ข้างๆก็คือด่ากับแม่สองคนนี่แหละด่าในรถ <laughs> เพราะว่าเราอยากจะให้
อธิบายก่อนคุณด่ามอเตอร์ไซค์แบบไหน
แบบโอ้โห
มอเตอร์ไซค์ไม่มอเตอร์ไซค์ที่ขับแบบไม่เรียบร้อย
ขับแบบใช่แบบโทษนะคะแบบเงี้ยนๆเลยอะนะแบบเงี้ยนๆ แล้วมันอันตรายมากในตอนกลางคืนแล้วมีแบบผู้สาวเนาะหรือว่าผู้หญิงอยู่ข้างหลังอะ
ไม่ใส่หมวกอะไรเงี้ย
แล้วขับเร็วใช่หนูก็ชอบแบบด่าว่าแบบโหจะรีบไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยปวด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคืออยู่กับแม่คือเราอยากจะให้น้องๆหรือว่าใครที่ขับมอไซค์อ่ะเขามีสนามแข่งให้ไปแข่งที่สนามดีกว่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ
มันไม่มันไอพี่ขับสนามคนมันไม่เห็นพี่มันต้องสี่แยกพี่
ก็นี่ไงก็ไลฟ์สดสิคะรออะไรคะก็ไลฟ์สดค่ะคนก็เห็นเหมือนกัน
มันไม่เห็นพี่มึงถือกล้องเลยมันกำคัดอีกมือไม่ได้พี่
เดี๋ยวนี้เขามีแบบว่ารับสมัครนะเป็นอีเวนต์เลยเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะ2 ล้อไปหาข้อมูลกันได้มีหลักมีหลาย
มันไม่เท่พี่คนมันไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวอายุขัยมันสั้น ก็เป็นห่วง
เออจริงของพี่
ใช่ อายุขัยมันสั้นจริง
ผมลืมคิดถึงจุดนี้ไปเลยครับพี่
ใช่งั้นน้องก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
อ๋อเลยดับไฟไป
ใช่ค่ะ
ไหนไหนอ้าวเฮ้ยไปกันหมดเลยอ่ะ เชอรี่อมสินมีมิ้น ทำไมอ่ะ
หนูไม่ชอบความเร็วค่ะ
ไม่ชอบความเร็ว
ใช่กลัว
โอเค อ่ะออมสิน
หนูชอบความเร็วแต่หนูไม่ชอบเสียงแง้น
ช่วยเร็วแบบเงียบๆได้ไหม วิวอะไรอย่างงี้ได้ไหมโอเคมีมิ้น
ใช่ค่ะ
ตอนแรกแบบยังคุยกับพี่เขาอยู่เลยว่ามันจะมีอะไรให้ปิดหรือเปล่าเพราะเขาแบบใจดีจังเอาขนมมาให้ไหนจะแบบรักแม่รักแม่แล้วแบบทัศนคติของคุณแม่ก็ดีที่แบบไม่ต้องห่วงนะที่แบบว่าแบบจะมาเลือกแม่หรือสาวอะไรเงี้ยแต่หนูไม่ติดอันเนี้ยแหละ
คิดไม่ออกเลยตอนแรกก็แบบว่ามองผู้ชายในสายตางดงามมากเขาจะมีอะไรให้ปิดไหมนะ เต็มเหนียวเลยค่ะ ไม่ชอบไลฟ์สไตล์อย่างนี้เราไม่ชอบ
คือหนูไม่ได้แบบบอกว่าเขาไม่ดีหรืออะไรนะแต่ว่าด้วยความที่แบบเขายิ่งเขาแบบบอกเออขยี้แบบยิ่งแบบ ยิ่งแบบดังยิ่งขยี้
มัน ขยี้อะครับ
ผิดหวังผิดหวัง
เราไม่ชอบที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบ อย่างเงี้ย
โอเค ก็เข้าใจก็เข้าใจทีนี้ เหลืออยู่2คน ลูกยอดกับกุ๊กกิ๊กโอเค
ยอดเชื่อว่า VTR มันอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดของความคิดหรืองานอดิเรกของเขาอะค่ะ คือ หนึ่งเขาเป็นคนแบบรักครอบครัวอ่อนโยนดูคุณแม่อะไรเงี้ยยอดเชื่อว่าความเร็วที่เขาชอบอะมันต้องมีขอบเขตอะ คือมันอาจจะไม่ได้แบบไปรบกวนคนอื่นอย่างที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยและเรื่องสนามที่ไปแข่งเราเชื่อว่าถ้าเธอรู้ว่ามันมีสนามอะถ้ารู้มันมีกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยเขาก็คงไปเล่นกิจกรรมนั้นอะโดยที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
โอเคโอเคกุ๊กกิ๊ก คุณไม่ดับไฟ
หนูชอบกินขนม
อ๋อ เหตุผลมันง่ายมาก
จะได้กินขนมตลอดเลย
อ๋อจะได้กินโยเกิร์ตฟรีตลอดเลย โอ้อาละหวังกินฟรีหวังกินฟรี
คือเป็นเรื่อง
เอาแค่นี้จริงเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะเขาดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ดูมีความคิดค่ะ ดู ตรงสเปค
เอาละหนุ่มโสดครับ ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือคุณไม่ต้องดับไฟใครเลย แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้นะครับกุ๊กกิ๊กเป็นผู้ช่วยพยาบาลครับลูกยอดออกมาจากศาลพระภูมิ เพื่อที่จะ ออกมาเป็น content manager เป็นผู้จัดการด้านการทำคอนเทนต์ เอาละหนุ่มโสดลองมาดูซิว่าวันนี้คุณเตรียมคำถามอะไรมา
คำถามวันนี้ก็ผมเป็นคนชอบกีฬา outdoor นะครับไม่ว่าจะ wakeboard จะขี่เจ็ตสกีหรือตีกอล์ฟตกปลาอย่างเงี้ยครับอยากจะถามสาวๆว่าถ้าเป็น hobby หรือกิจกรรม outdoor ทำอะไรกันบ้างขอ3อย่างครับผม
เขาเป็นคนชอบกิจกรรม outdoor มากลองมาดูซิว่ากิจกรรม outdoor ที่พวกคุณทำมีอะไรบ้างขอ3อย่างเลยลูกยอดจะได้ตอบก่อนครับ
บอกก่อนว่ายอดเป็นคนไม่ได้ชอบกีฬา outdoor หรือแบบกีฬา extreme หรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือกิจกรรมที่จะออกไปข้างนอกหนึ่งคือไปวัด
ครับเยี่ยมไปเลยกิจกรรม outdoor ของลูกยอดคือการไปวัด
คือไม่ใช่แค่ชุดนะ คือชอบไปวัดจริงๆชอบแบบไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นคือข้อหนึ่ง
ข้อที่สองก็คือพาคุณพ่อไปเที่ยวค่ะ
ครับ
ก็คือแบบไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่สามก็คือแล้วแต่โอกาสถ้าแบบต้องมีไปซื้อของมีไปแบบ หาของเข้าบ้านหรือแบบไปช่วยเพื่อนทำงานหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้คือเป็นคนไม่ได้แบบทำกิจกรรม
ไม่ได้
นอกสถานที่เท่าไหร่
ไม่เลยโอเค
แต่ว่าไปได้
กุ๊กกิ๊กนะครับ
หนูไม่ทราบว่าเรียกกิจกรรมหรือเปล่านะคะแต่หนูจะเลี้ยงน้องหมาค่ะแล้วก็ตอนตื่นนอนก็จะเอาน้องหมาไปวิ่งค่ะ
คือพาหมาไปช้านั่นแหละโอเค
ใช่ค่ะ
คือข้อหนึ่งครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมีไปตีแบดกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ตีแบดไม่ outdoor ครับ
ไม่ outdoor ใช่ไหม
ก็เขาตีหน้าถนนไง ตีโต้ลมอ่ะ
ไม่ได้กินส้มตำกลางแจ้งก็เรียกกิจกรรม outdoor หรือไงไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เราก็วาดรูปค่ะวาดรูป เล่น
ก็คือทั้งสองสาว
ไม่มีกิจกรรม outdoor เลย
อ่ะไม่มีก็บอกไม่มีไม่เป็นไร
การออกไปทำอะไรกลางแจ้งไม่นับว่าเป็นกิจกรรม outdoor นะฮะในความหมายมันคือ
คือ wakeboard ไป
กีฬากลางแจ้งว่าอย่างนั้นเถอะกีฬากลางแจ้ง
อย่างเงี้ยค่ะ
สเก็ต
ใช่ค่ะเป็นคนชอบเล่น
เพราะฉะนั้น ยาก
ไม่ใช่แนวแบบนั้น
งั้นคุณต้องตัดสินใจแล้วครับหนุ่มโสดเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาละฮะทีนี้ก็เหลือแค่ลุ้นว่าเจอคุณแม่แล้วเป็นยังไงนะ ซึ่งแต่คุณแม่ไม่ดุใช่ไหมฮะ
ไม่ดุครับคุณแม่ใจดีมากครับ
โอเคเพราะฉะนั้นไปเดทกัน
เมื่อเธอมีความรักและฉันมีความโสดแมชมันดีแบบนี้ไม่คบกันดีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อก ไปเดทกัน
ภูเก็ต
รู้ปะเนี่ยเราอยู่ที่ไหน
ก็ภูเก็ตไง
รู้หรือเปล่าตรงนี้เป็นโซนอะไร
Old Town Old Town ในภาษาไทยคือ
ย่านเมืองเก่าภูเก็ต
ถูกต้อง
ตรงนี้เป็นแบบถ้าเกิดมาภูเก็ตนะต้องมาที่นี่
Remember to wash your hands. Remember to wash your hands. Every time you've been around playing with friends, remember to wash your hands. Remember to wash with soap. Remember to wash with soap. When you wash your hands after blowing your nose, remember to wash with soap. And count to 20 at least. Count to 20 at least. Cover your cough and then wash your hands. And always count.
มาเที่ยวภูเก็ตกับเราครั้งแรกเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกมาก วันนี้เรามาภูเก็ต activity ที่เราไปทำกันชอบอะไรมากที่สุด
น่าจะเป็นเล่นเซิร์ฟนี่แหละพอรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ปลดปล่อยแล้วก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
เลยดี
วันที่เจอในรายการแล้วทำไมถึงเปิดไฟให้เรา
จริงๆ ตอนเดินไปสวัสดีทุกคนก็มองกุ๊กกิ๊กไว้อยู่นะ
จริงเหรอตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
ถือว่าโชคดีที่ได้มาเป็นคู่กัน
จริงปะเนี่ย
จริง
เอาดีจริงปะเนี่ย
จริง
ขอบคุณนะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่พากุ๊กกิ๊กแล้วก็ลีออนมาเดทในแบบที่ใช่และมี moment น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
อยากมีคนใส่ใจที่ไม่ใช่ป้าข้างบ้าน ถ้าอยาก present ความโสดแบบแสบๆแบบนี้ มาร่วมสนุกกันลุ้นรับกระเป๋าคนโสด สกรีนแคปชั่นสุดแสบฟรีๆ เพียงแค่คุณสแกน QR code เข้าไปเล่น template น่ารักน่ารักจากเพลงฉันมีความโสดใน CapCut และแชร์ลงใน TikTok คลิปไหนที่ถูกคัดเลือกปรากฏในรายการ Take Me Out Thailand ก็รับกระเป๋า present ความโสดแบบแสบๆเอาไว้ไปสะพายอวดป้าข้างบ้านกัน มาเล่นกันเยอะๆ อยากแจกจ้า
คุณผู้ชมลองจินตนาการดูสิครับว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกับเรา และได้เจอใครบางคนบนเวทีนี้ มันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นเลยครับ แค่สแกน QR code มุมจอ ไม่แน่ประสบการณ์พิเศษอาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะครับ
มาตามหาคนที่ใช่กับเรานะคะ แล้ววันนี้ขอบคุณ MTI ค่ะ
ความสนุกแบบนี้นะครับ เรียกกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอที่ youtube.com/tvthunderofficial และเราจะกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแน่นอน พร้อมทั้งความสนุกหนึ่งเดียวในโลกแบบนี้ครับ Take Me Out Thailand
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวันที่ Take Me Out ไม่มีน้าเน็กและเธอคนนี้ต้องมาแทน
คุณเป็กกี้คะตื่นเต้นมากเลยว่าผู้ชายในวันนี้เขาจะเป็นใคร
ใครที่คันอยู่บอกเลยต้องเจอเขาเพราะว่าเขาใส่เกาเบาๆนี่
เปิดตัวหนุ่มโสด
I ain't never loved the West Side. Till I met you, I was in it for the test ride. Long nights, big waves, we said the hate and now we hold hands.
สวัสดีครับนอตตี้ดินหลบวัฒนการ
อุ๊ยลิ้นมันกันก็น่ารัก
มันเป็นมุกเป็นมุก
รู้สึกไงบ้าง โทษนะอันนั้นหนักกว่าการใช้มืออีกเป็นยังไงบ้างคะน้อง
สวัสดีครับนอตตี้รัชกิจดิลกวัฒนาการนะครับผมช่วงนี้อ่อนไหวง่ายมองหน้าใครก็น่ารักไปหมดเลย
เคยติดตามใน TikTok
เดี๋ยวเป็นไรลักษณะเมย์เป็นไซนัสขึ้นโพรงจมูกเลยอ่ะ แล้วน้ำฝนก็ไม่ปิดอ่ะ
ไม่ก็ขิงไว้เฉย
ๆนี่คุณเขาชอบผู้หญิงมีอายุ
ใครดีใครได้
คนนี้กะเลยไหมว่าต้องเป็นของเรา
ค่ะ มาเทคเลยนะคะ ผู้ชายยิ้มแห้ง ยังไงนะคะ
ไม่เคยมีแฟนครับคุยกับใครก็จริงจังทุกคนเลยนะที่ไม่ใช่แบบว่าพอใครทักมาก็ตอบหมดอะไรเงี้ยจะชอบคนโตกว่าเราจะสะดุดตาคนแบบใส่ชุดทำงานมากกว่ารู้สึกว่า สดชื่น
เหมือนน้องเขาอะอยากมาหาคนคุย connection เพิ่มมากกว่าที่จะมาหาคนที่เป็นแฟน
เขาชอบคนที่มีอายุมากกว่าขึ้นรถไฟฟ้าก็จะถูกใจกับสาวออฟฟิศ
เราชอบคนโตกว่าเขาชอบสาวออฟฟิศหนูก็ดีสาวออฟฟิศ
น้องอะไม่เคยมีแฟนเป็นคนแรกใช่ไหมหนูก็อยากจะเป็นคนแรกของน้องบ้าง เด็กเราจะเป็นอมตะ